ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นนกุลเปิดใจให้ความรักด้านสาวในสเปคถามกี่ครั้งก็ยังตอบเหมือนเดิมคือเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่กำลังฮอตสุดๆสำหรับพระเอกดังนนกุลหรือว่าชานนท์สันตินธรกุลนะคะที่ตอนนี้เนี่ยถูกจับตามองความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรนะคะหลังจากมีโมเมนต์ที่ตอกย้ำความสนิทมากๆของแอฟนนกุลกับการเกี่ยวก้อยกันไปดูคอนเสิร์ตนะคะพร้อมด้วยน้องปีใหม่จากที่ธรรมดาก็ดูพิเศษขึ้นมาทันทีหลังจากการ take care ของนนกุลนะคะที่คอยดูแลแอฟแล้วก็น้องปีใหม่ด้วยการถือของให้แล้วก็ถือเสื้อแจ็คเก็ตกับผ้าพันคอให้นั่นเองกลายเป็นข่าวฮือฮาไปทั้งโซเชียลทันทีนะคะและทั้งคู่เนี่ยก็ดูจะมีพิรุธเล็กๆจากการตอบคำถามของคนรอบข้าง จากความสัมพันธ์ของแอฟนนกุลนะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆแน่ๆแล้วจากภาพในงานศพคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญภาพพระเอกหนุ่มนนกุลนะคะช่วยงานและก็เคียงข้างแอฟทักษอรตลอด5วันที่ผ่านมาจะเห็นภาพนนกุลนะคะอยู่เคียงข้างแอฟไม่ห่างไกลและในพิธีฌาปนกิจนะคะช่วงระหว่างที่แอฟเนี่ยเตรียมตัวกล่าวคำอาลัยคุณพ่อจะเห็นว่านนกุลเนี่ยคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างแอฟคอยช่วยถือของคอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้เห็นความอบอุ่นของนนกุลที่มีให้กับแอฟให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างสายตาอบอุ่นห่วงใยและคนที่คอยเคียงข้างอยู่วาระสำคัญขนาดนี้คงไม่ใช่ใครก็ได้จึงทำให้หลายคนเนี่ยฟันธงว่าเจ้าตัวคือตัวจริงและวันนี้นะคะเราจะพามาย้อนฟังคำสัมภาษณ์สเปคสาวในอุดมคติของพระเอกหนุ่มนนกุลโดยนนกุลนะคะเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามีความรักดีๆเข้ามาก็อยากมีเหมือนกันอยากให้ค่อยๆดูกันไปเรื่องสเปคเนี่ยก็ยังมั่นคงเป็นยุนอา SNSD เหมือนเดิมและยังบอกต่ออีกว่าถ้าคบใครสักคนอยากคบกันยาวๆไม่ติดเรื่องอายุไม่ได้ห่วงความโสดรู้สึกว่าชีวิตคู่ที่ดีก็ดีกว่าชีวิตโสดสำหรับยุนอาที่หนุ่มนนกุลพูดถึงนั้นนะคะก็เป็นนักร้องนักแสดงชาวเกาหลีที่มีชื่อเสียงซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบชื่นชมในความสวยของเธอว่าแต่สเปคสาวในอุดมคติของนนกุลเนี่ยเป็นยุนอาแถมยังชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าแบบนี้ถ้าเป็นดารานักแสดงของไทยก็แอฟทักษอรดีๆนี่เองค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มนนกุลนะคะจะเจอยุนอาในชีวิตจริงหรือยังนะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ